ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินสุรินทร์ครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานแลลูกลมชมแสงสีฟังดนตรีกลางน้ำนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมธุรกิจจังหวัดชุมพรร่วมกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลตากแดด สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลตากแดด ชลประทาน นะครับ แล้วก็ททท.สำนักงานชุมพร เราพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปพบกับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเลยไปครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดชุมพรและ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะฮะพร้อมกับ ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรและ ก็ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่คลองนาคราชนะครับที่เราเห็นด้านหลังนี้ก็คือเรียกว่าลูกลมซึ่งเป็นงานครั้งแรกของจังหวัดชุมพรและประตูเมืองภาคใต้พูดได้เลยว่าตั้งแต่นานมาแล้วนะครับว่าเพิ่งจะมีงานครั้งแรกนะครับวันนี้เราก็จะมาเจอผู้ที่หัวเรี่ยวหัวแรงงานทั้งหมดนะครับก็สวัสดีครับท่านกำนันครับเป็นกำนันตำบลตากแดดนะฮะ
ครับสวัสดี
ที่มาที่ไปของลูกลมนี่มันเกิดยังไงแบบไหนครับท่านกำนันครับ
ก็ประวัติของลูกลมก็คือมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านนะครับ
ครับผม
เดิมทีก็ในพื้นที่ตำบลตากแดดก็จะเป็นการทำนา
ครับผม
ซึ่งชาวบ้านที่เขามีภูมิปัญญาอยู่บ้างก็
ครับ
นำภูมิปัญญาท้องถิ่นของตัวเองมาทำวิธีการไล่นกอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม ก็เลยเรามาประยุกต์ด้วยความคิดของกำนันที่นักพัฒนานะครับก็มาประยุกต์เป็นงานครั้งแรกเลยไหมอันนี้เป็น
ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะฮะของคลองนาคราชอันนี้ก็ตรงนี้เราเรียกอะไรครับวิสาหกิจ
ตรงนี้เรียกผมจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนคลองนาคราชนะครับของตำบลตากแดด
อ๋อครับผมก็เป็นงานที่เริ่มต้นขึ้นมาของวิสาหกิจชุมชนของนาคราชนะฮะเราจะเห็นลูกลมเนี่ยก็สุดลูกหูลูกตาก็แล้วกันนะฮะเรานับจำนวนไม่ได้ถ้าลองว่าท่านผู้ชมอยากรู้อยากเห็นนะฮะก็เชิญมาได้นะครับวันที่14 15 16 มกรานี้นะครับงานเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่าย 4 โมงเย็นหรือว่า 16 นาฬิกาเริ่มเป็นต้นไปนะครับก็จะมี ของขายนี่เป็นมาจากที่ไหนครับกำนันครับ
ของขายก็จะเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็เป็นสินค้าพื้นบ้านของแม่ค้าแถวๆในตำบลบ้างตำบลใกล้เคียงบ้างนะครับ
สินค้าโอท็อป ครับผม ก็ถือว่าเป็นงานความร่วมไม้ร่วมมือนี่คือกำนันนักพัฒนาแห่งอำเภอเมืองตำบลตากแดดเรานะฮะแล้วก็จะเห็นเลยว่านี่ไม่มีพูดง่ายเราจัดงานแบบไม่มีงบเลยใช่ไหม
ไม่มีงบไม่มีงบ
ไม่มีงบสนับสนุนจากภาครัฐมีททท.ช่วยมาเป็นเบื้องต้นนะครับก็ถือว่างานปีแรกเราก้าวกันไปโดยความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชน กำนันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วก็ร่วมกันบริจาคกันมาอะไรกันมานะฮะก็ถือว่านี่อยากให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของจังหวัดชุมพรเป็นโมเดลได้เลยนะฮะว่านี่คือความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนโดยการนำของท่านกำนันนะฮะเนี่ยท่านบอกแล้วว่าผู้นำชุมชนเราเข้มแข็งแล้วเราเก่งเราก็จะได้งานมาแบบนี้นะฮะก็เชิญชวนท่านพี่น้องมานะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรครับท่าน
ตรงนี้เรียกว่าหมู่ที่ 6 บ้านไซบวงตำบลตากแดดนะครับ
บ้านใส่บวงเส้นทางเข้ายังมาในเมืองเนี่ยเข้าตรงไหนง่ายสุดครับ
ถ้าเกิดว่ามาจากทางในเมืองก็มาเจอไฟแดงวัดสุบรรณเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ขี่ตรงมาเลยผมก็จะมีป้ายบอกทางไว้ให้
อ๋อมีป้ายบอกทางตลอดก็คือสมมติคนเข้ามาจากสี่แยกปฐมพร
นะครับ ถ้ามาจากสี่แยกปฐมพรมาเข้าตรงถนนสายจอตรงบริเวณตรงกันข้ามกับร้านอาหารในหัวนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ก็ข้ามสะพานรถไฟตรงบริเวณจัดงานนี้เลยแล้วก็ไปยูเทิร์นรถกลับมานิดนึงครับ
ครับผม ก็คือว่าถ้าลงใครมาจากทางเหนือทางใต้ก็ให้วิ่งเข้ามาถนนเลี่ยงเมืองชุมพรเขาเรียกถนนสายจอตรงข้ามกับร้านในหัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอยังวิ่งเข้ามาคุณขึ้นสะพานนี่คุณจะเห็นไฟหมดเลย เพราะไฟเราอยู่กับสะพานอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็จะเห็นหมดเลยแล้วก็ลงสะพานจะตีชิดซ้ายหรือจะยูเทิร์นกลับมามุดใต้สะพานก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือคนอยู่ในเมืองทั้งหมดคุณจะเข้าสี่แยกปฐมพรมาจากท่าไซอะไรก็แล้วแต่ก็ถ้าคุณวิ่งเข้าเมืองเจอแยกวัดสุบรรณใช่ไหม
วัดสุบรรณครับแยกวัดสุบรรณ
ครับผมแล้วก็เลี้ยว
ถ้าเกิดว่ามาจากทางในเมืองก็เลี้ยวซ้ายถ้ามาจากทางท่าแซก็เลี้ยวขวานะครับแล้วก็ขี่ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ
ครับผม เลี้ยว ไม่ต้องแวะไหนเลย
ไม่ต้องแวะไหน
วิ่งมาก็คือที่จอดรถนี่เราคิดว่าพอไหมครับ
ที่จอดรถน่าจะพอนะครับเพราะผมเตรียมสถานที่จอดรถไว้ให้พอสมควรแล้วล่ะครับ
ครับผมก็มีลานจอดรถอยู่ตรงนี้เรามีอยู่3ลานนะ
3 ลานครับ
ด้านใต้สะพาน1ลานแล้วก็หลัง
ใช่ครับ
ตรงที่จัดงานนี่อีก1ลานเข้ามาได้เลยนะฮะที่จอดรถสะดวกสบายแล้วก็เส้นทางมาง่ายๆนะครับคือคลองนคราชนะฮะตรงตำบลตากแดดนะครับไอ้ตรงนี้แยกวัดสุบรรณวิ่งตรงมาอย่างเดียวหรือว่าคุณวิ่งข้ามสะพานคุณก็จะเห็นมุดใต้สะพานอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนแล้วก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกลมเราไม่มีกรรมการ
ไม่มีกรรมการครับ
นะฮะวิธีตัดสินยังไงครับท่านกำนันครับ
ก็ให้ผู้ชมผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นคนตัดสินโดยการเรามีการ ใครที่มาปุ๊บก็จะให้เข้าที่จุดคัดกรองก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบ
ครับผม
เพื่อตรวจโควิดก่อน
ครับผม
จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีกเป็นบัตรให้นะครับ
ครับ
ท่านชอบลูกไหนก็หย่อนคะแนนลงให้ในกระบอกผมจะมีกระบอกไว้ให้
ก็ คืออ๋อเรามีกระบอกแบบนี้ให้
ครับ กระบอกนี้มันจะเป็นกระบอกไม้ไผ่
อ๋อ
ซึ่งก็
คือได้บัตรมา1ใบปุ๊บ
ทำมาตามด้วยสภาพงบประมาณนะครับแล้วก็
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านวิถีชีวิตจริงๆนะฮะไม่มีที่ไหนทำแบบนี้ถือว่าเป็นอนุรักษ์ด้วยความฉลาดของกำนันเป็นที่แรกเลยนะฮะคุณได้บัตรคูปองมาคุณชอบลูกนี้สมมุติว่าอันนี้ของหมู่5คุณชอบคุณก็เอาบัตรมาใส่ไปเลยนะฮะคุณชอบลูกไหนทุกต้นจะมีกระบอกแบบนี้หมดเลยคุณก็เอาบัตรที่ได้หน้างานตอนจุดคัดกรองใช่ไหมฮะแล้วเข้ามาในนี้
ครับ ครับต้องจุดคัดกรอง ในส่วนของบัตรเดี๋ยวผมจะมีปั๊มตราไว้นิดนึงนะครับเพื่อป้องกัน
ครับ <laughs> อ๋อ
<laughs> การกองเชียร์กันนะครับ
น่า ชอบใครเชียร์ใครหมู่ไหนในจังหวัดชุมพร คุณมาได้เลยนะครับ แล้วคุณรับคูปองบัตรตอนเวลาเข้างาน เรามีจุดตรวจโควิด เราคัดกรองเราคิดว่าช่วงเที่ยวใน New Normal นะในระบบที่มันมีโลกแบบว่าตรงบ้านเราเนี่ยดีอย่างว่ามันเป็นพื้นที่เปิด แล้วก็เนี่ยไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเล่นกันแบบว่า ชมเดือนชมจันทร์ชมแสงสีมาตรงนี้เลยนะฮะก็คือได้บัตรมานี่เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะรักใครชอบใครหมู่ไหนตำบลไหน คุณมาได้เลยนะ ทุกเสาร์ที่คุณเห็นนี่จะมีกล่องแบบนี้อยู่นะครับ คุณเอาคูปองมาย่อนได้เลยนะฮะก็เชิญชวนนะครับ 14 15 16 มกราปี 65 นี้เท่านั้น ที่คลองนาคราชตำบลตากแดดนะครับ บ้านไซบวงนะฮะหาไม่เจอเส้นทางทุกเส้นทางที่จะเข้ามากำนันบอกแล้วว่ามีป้ายทุกเส้นทางวิ่งได้สะดวกสบาย ถนนลาดยางถึงที่นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ก็โอเคนะครับกันตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะเห็นคลิปนี้ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเชียร์การจัดงานกลางหมู่บ้านของตำบลบ้านไทรบวง โดยการนำของท่านกำนันแห่งพัฒนาแห่งบ้านไทรบวงนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ
ครับ